สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดาว Channel นะคะ วันนี้ที่นอนพร้อมเตียงนะคะ ที่สาวดาเคยสั่งไว้นะ ตอนนี้เขาเอามาส่งแล้วนะคะ ของดอลลอปเนาะ ก็จะมีพร้อมเตียงนะคะ เขาก็มาประกอบให้เราเลยเนาะ ก็วันนี้ก็ลองเอาวางไว้บน อ่า ตู้คอนเทนเนอร์เลยนะคะ เราก็มาดูว่าเขาจะประกอบกันยังไงเนาะ ป้าดาก็
หมุนก่อนไม่ดึงออกหมุนก่อน
ยังไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ เพราะยังไม่ ไม่เห็นเนาะ แล้วเราก็ดูซิว่าเขาจะต่อกันยังไงนะคะ มากันสองคนนะคะ
อ๋อเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ก็น่าจะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่มีหัว
เป็น สามีภรรยากันเนาะเขามี
มีมีหัวเสียบ
อ๋อมีหัวแต่ข้างบน
หน้าที่ส่งอย่างเดียวนะคะ
เป็นหัวเสียบ
เขาก็จะไม่รู้หรอกว่าคุณซื้ออะไรมาจากไหน เขามีหน้าที่มาส่งแล้วก็มาประกอบให้ลูกค้านะคะ พร้อมใช้งานนะคะ อันนี้ก็ พอมาถึงเขาก็จัดการวางให้เลยนะคะ ตามที่ อ่า บอกลุงเสือไว้ว่า ป้าดาจะวางเตียงฝั่งนี้นะคะ ลุงเสือก็เอาไปให้เขาวางเลย ก็ เริ่มแกะเริ่มทำนะคะ ก็ อืม เนาะ อ๋อ มีล้อด้วย ล้อหรือขา มีขาตั้งเนาะ ไม่ใช่ล้อเนาะ มีขาตั้งแบบว่าตั้งให้มันสูงจากพื้นนิดนึงนะคะ อืม อันนี้ครั้งแรกนะคะ ที่ใช้เตียงแบบนี้เนาะ อ่า ครั้งแต่ ครั้งแรกที่สาวดาซื้อ เอ่อ ที่นอนพร้อมเตียงแบบนี้ ส่วนมากที่ป้าดาเคยซื้อมันจะเป็นเตียงไม้นะคะ พร้อมที่นอน แต่ว่า อันนั้นเรามาประกอบเองเลย ครั้งแรกคือซื้อมาที่ อ่า ที่บ้านหลังนี้เนาะ แล้วก็บ้านที่ทำโฮมสเตย์อะค่ะ ก็สาวดาต้องมาประกอบเตียงเองนะคะ เขาไม่ได้มาทำให้แบบนี้เนาะ อันนี้แค่เอามาวางต่อกันเอง แต่ของสาวดานี่ไหนจะขาไหนจะอะไรนะคะ ต้องมานั่งทำเองหมดเลยนะ เหมือนเตียงอันที่รื้อไปนี่ก็เหมือนกันนะ ก็มาประกอบเองนะคะ แล้วก็จะมี เตียงที่เป็นแบบ เป็นแบบไม้ สีน้ำตาลเป็นซีกๆเหมือนกันนะคะ
ข้างในนี่มันมัน เป็นอะไรรองไหม
ก็ หลายเตียงที่นอนนะคะ
เป็นแผ่นแผ่นแผ่นเฉยๆอ๋อ
อันนี้ครั้งแรกที่ซื้อเป็นแบบว่าเป็นแบบหนังนะคะ
แผ่นข้างบนอย่างเดียว
เป็นหนัง พี วี ซี มั้งเนาะนะคะ สี อันนี้ที่ เอฟ ซี เลือกให้สาวดานะคะ ก็คือสีครีม เขาบอกจะได้เข้า กันกับบ้านเนาะ ป้าดาก็เลือกสีครีมนะคะ ตอนนี้ที่นอนเขาก็เอามาส่งแล้วเนาะ มีหัวเตียงด้วยนะ ป้าดาก็ มีหัวเตียงด้วย เขาแยกชิ้นกันมาเลยเนาะ ป้าดาคิดว่ามันเป็นชิ้นเดียวนะคะ เป็นชิ้นเดียว โอ้ เป็นแบบนี้ถ้าเราแบบไปในที่แคบๆอะไรเนาะ เตียงมันก็ยกได้ง่ายใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นท่อนๆชิ้นๆนะคะ นี่ก็ นี่นะคะ เขาห่อพลาสติกมา ที่จริงไม่น่าไม่ยังไม่อยากเอาพลาสติกออกนะคะเนี่ย เนาะเพราะเรายังทำบ้านไม่เสร็จนะคะ น่าจะห่อไว้อย่างนี้แต่ว่าเป็นเตียงเนาะมันต้องประกอบ ก็โอเคไม่เป็นไรนะก็ให้เขา
ชุดนี้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
ถอดออกประกอบให้เราเดี๋ยวเราทำไม่เป็นอีกนะคะ
อ่าฮะ
ก็มาดูว่าเขาจะมาใส่หัวเตียงยังไงนะ อืม อ๋อด้านขาวเอาไว้ติดติดผนังนะคะ ด้านเป็นหนังก็เอามาไว้ฝั่งเราเนาะ เหมือนเขาจะใส่ หัวเตียงยากนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวตัวเองยกก่อน
ป้าดาก็ไม่รู้เพราะไม่เคยประกอบแบบนี้นะ แต่ถ้าให้ป้าดาประกอบป้าดาก็ประกอบได้นะ
ลงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ไม่ตรง
แต่อันนี้ลุงเสือนี่เป็นมือกล้องอย่างเดียวเลยนะ ก็เหมือนเขาเอาใส่ไม่ลงยังไงไม่รู้ป้าดาก็ดูดูอยู่เนาะ
ไม่ตรง เดี๋ยวตัวเองยกขึ้นมาตัวเองยกมายกตรงๆก่อน
ผู้ชายน่าจะเก่งอยู่หรอกเนาะแต่ผู้หญิงแกเหมือนจะไม่ค่อยเป็นนะคะ
ไม่ตรง
เหมือนแกเอาลงไม่ได้แต่ฝั่งโน้นเขาเอาลงได้แล้วเนาะ
เออเนี่ย
แต่ เหมือนลุงเสือมาช่วยนะป้าดาก็คิด
นี่ตัวเองเบี่ยงเบี่ยงเข้ามาอย่างนี้เลย
เพราะว่าเหมือนผู้หญิงเขายกจะไม่ค่อยไหวมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เบี่ยงเข้ามาอย่างเงี้ย ยกก่อนดิ
ป้าดาดูเหมือนมันน่าจะเบาเนาะมันเป็น
เบี่ยงเข้ามาอย่างเงี้ยเออ
เบาะเหมือนเบาะนวมเนาะ
เนี่ยแอนอย่างเงี้ย
อ่า โอ้ใส่ยากเหมือนกันเนาะ
แอนให้มันตรงดิ
แต่สีเดียวกับบ้านเลย <laughs> ใครเลือกนะคะ เอฟ ซี เลือกให้ป้าดาบอกสีครีมนะคะ
เลื่อนหัวดิ เลื่อนหัวได้
ป้าดาก็สั่งสีครีมเลย
เลื่อนตรงนู้นข้างล่างข้างล่าง
ก็มาดูนะคะประกอบเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหนนะคะมันจะพอดีกับประตูไหมอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ
ข้างล่างมันเลื่อนได้
ได้ไหมเดี๋ยวผมช่วยมันหนักปะ
ขาดสิบบาทหมื่นเจ็ดนะคะทั้งที่นอนกับ
อ้าว
กับเตียงนะคะ นี่อ้าวยกที่นอนขึ้นแล้วเสร็จแล้วนะ เรียบร้อย เนาะ พอดีเลยเนาะ หลุดจากอ่าสวิตช์
เอากองไว้ข้างล่างนะนะฮะเดี๋ยวผมเก็บทิ้งเอง
สวิตช์ไฟตรงทางเข้านิดนึง เพราะป้าดาจะเอาอ่าผ้าม่านเป็นแบบ ผ้าม่านไม้นะคะไปกั้นเป็นแบบเป็นสัดส่วนของเราอะเนาะ สัดส่วนห้องนอนนะคะฝั่งนี้ก็ เป็นที่นั่งเล่นดูทีวี ในบ้านนะคะ
อ่าครับครับ
ส่วนนอกบ้านก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนั้นนอกบ้านนี้เป็นส่วนของลุงเสือแล้วนะคะ
มีตามรายมีรายการอยู่ใช่ไหม
ในบ้านนี้กับตู้คอนเทนเนอร์นี้เป็นส่วนของป้าดา
ที่เขาสั่ง
<laughs> นะคะ แถมหมอนนะคะแถมหมอนให้สองใบนะเป็นหมอนของดอลลอปเหมือนกันนะคะ ก็ นะได้หมอนมาอีกสองใบ แต่ต้องซื้อหมอนข้างเองนะไม่มีหมอนข้าง แต่หมอนข้างป้าดาไม่ค่อยใช้นะคะมัน มันชอบมันเกะกะเนาะ นะ ป้าดา ชอบจะหล่นอยู่ อ่า ข้างเตียงเสมอนะ ถ้าถ้าอยู่บนเตียง อันนี้เขาก็เก็บเศษขยะของเขากลับไปเนาะเขาไม่เอาไว้ให้เรา อันนี้ก็เป็นรูปภาพนะคะป้าดาก็เอารูปภาพอ่ามาให้ดูนะคะ ก็เมื่อเมื่อเสร็จแล้วปูแล้วนะลุงเสือก็ถ่ายว่าเออมันเลยประตูไปนิดนึงก็โอเคไม่เป็นไรเนาะถ้าไม่มีหัวเตียงมันน่าจะพอดี พอดีมันมีหัวเตียงนะคะมันก็เลย อ่าโผล่ประตูไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะประตูนี้ อ่าเราอาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้เนาะ อันนี้ลุงเสือก็ถ่ายหลังจากที่ก็เก็บกวาดเอ๊ะเก็บกวาดทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะ <coughs> นี่ก็มาถ่ายช่างนะคะ ช่างก็เริ่มมาตีเขาเรียกอะไรอะ มา mark จุดที่จะวางเสานะคะนี่ mark จุดที่จะวางเสาวันนี้นะคะ น่าจะวาง เสาแล้วก็จะต้องเทปูนเพิ่มอีกนะ อันนี้เขาก็เอา เหล็กมาวาง mark นะ อืมนะวันนี้คนไม่เยอะแล้วนะคะ ช่างน่าจะทำเองกับครอบครัวนะ อันนี้ก็มีอ่า บ่อมาให้ดูหน่อยนึงนะเป็นวิดีโอนะ โอ้กลัวป้าดาคิดถึงปลานะคะปกติต้องนั่งดูปลาตอนเช้าทุกวันเนาะ โอเคนะคะคลิปนี้นะคะถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา Channel อย่าลืมแชร์แชร์ให้สาวดาด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะดูว่าวันนี้ลุงเสือจะส่งคลิปอะไรมาให้เราดูอีกนะคะสาวดาก็จะเอามาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันความคืบหน้านะคะ ถึงแม้ไม่ได้กลับบ้านเนาะ